สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องไลค์สาระ ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับมีเว็บไซต์ที่น่าสนใจมาแนะนำคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นเว็บไซต์ ในการลงทุนหรือว่าการหาเงินออนไลน์นะครับ โดยนะครับใครที่สมัครนะครับ กับเว็บไซต์นี้นะครับ จะได้รับเงินลงทุนฟรีๆนะครับ10 เหรียญหรือว่า 330 บาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยว ใครที่สนใจนะครับ ผมจะวางลิงก์ในการลงทะเบียน ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ กดลิงก์นะครับ ลงทะเบียนที่ ผมวางไว้ให้เนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เหมือนกันกับของผมเลยนะครับ ทีนี้วิธีการลงทะเบียนง่าย ๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการ ใส่ชื่อผู้ใช้ของเรานะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับบรรทัดที่ 3 ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการใส่รหัสยืนยันนะครับ หลังจากที่เรากด ใส่หมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยนะครับ ให้เรามากดรับรหัสยืนยันตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีรหัสส่งมาให้เรานะครับ แล้วเราก็เอารหัสเนี่ยนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับ มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้รหัสผ่านนะครับ ตรงนี้สามารถ ระบุเองเลยนะครับ เอาที่เราจำได้นะครับ ตรงนี้รหัสผ่านนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือบรรทัดนี้กับบรรทัดนี้จะต้องเหมือนกันนะครับ เพื่อทำการยืนยันนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นรหัสคำเชิญนะครับ หากคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่กดลิงก์ที่ผมวางไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็จะเป็นรหัสคำเชิญเดียวกันนะครับ ทีนี้ย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าสมัครจากเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ สามารถรับเงินทุนฟรี 10 เหรียญนะครับ หรือ 330 บาทนั่นเองนะครับ ก็สามารถกดสมัครที่ลิงก์ที่ผมวางไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ให้เรานะครับกดมาที่เข้าสู่ระบบนะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นก็ เขาก็จะให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็รหัสผ่านที่เรากรอกไว้เมื่อต้นคลิปนะครับ ตรงนี้ก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ จากนั้นกดเข้าสู่ระบบนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับในการลงทะเบียนแล้วก็เข้าสู่ระบบมานะครับ ทีนี้หลังจากที่เรากดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ต้นคลิปนะครับ เราสามารถนะครับมากดรับเงินฟรีๆ10 เหรียญนะครับ เพื่อทำการลงทุนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับเงิน 10 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีเป็นบอทนะครับ ก็คือตัวที่จะทำงาน ให้เรานะครับกับเว็บไซต์นี้นะครับ มันจะมี 1 2 3 4 5 นะครับ ก็คือมีบอทอยู่ 5 ตัวนะครับ มีบอทอยู่ 5 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ตัวที่2นะครับ ตัวที่1นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ เป็นราคาบอท2เหรียญนะครับ แล้วก็ราคาในการเปิดใช้งานบอทนะครับ30 เหรียญนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้สามารถถอนได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ในส่วน 2 เหรียญเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการลงทุนของเรานั่นเองนะครับ ในส่วน 30 เหรียญนะครับ ก็จะเป็น เหมือนกับว่าเป็นเงินค้ำประกันนะครับ ทีนี้มาดูบอทที่2นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ราคาบอทอยู่ที่ 5 เหรียญนะครับ แล้วก็ราคาเปิดใช้งานบอทอยู่ที่ 100 เหรียญนะครับ เป็นดอลลาร์นะครับ บอทที่3นะครับ ก็จะเป็น 25 เหรียญนะครับ ราคาบอท25 เหรียญ ราคาเปิดใช้งานก็ 500 เหรียญนะครับ บอทที่4นะครับ 100 เหรียญนะครับ ราคาบอท100 เหรียญนะครับ ราคาเปิดใช้งาน 2,000 เหรียญนะครับ บอทที่5นะครับ ก็จะสูงขึ้นตามลำดับนะครับ เห็นไหมครับ ราคาบอท500นะครับ ราคาเปิดใช้งาน 10,000 เหรียญนะครับ ก็หมายความว่านะครับ ตรงนี้นะครับ เราลงทุนนะครับ ตรงไหน สมมติว่าเราลงทุนในบอทที่1นะครับ เราก็จะใช้เงินลงทุนเพียง 32 เหรียญนะครับ นั่นก็คือ 1,000 กับอีก 56 บาทนะครับ ตาม อัตราแลกเปลี่ยนของเว็บไซต์นี้ก็คืออยู่ที่ 1 เหรียญเท่ากับ 33 บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ว่าเราสามารถ กดรับเงินลงทุนฟรี 10 เหรียญนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ มากดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะบอกว่า เริ่มการลงทุนครั้งแรกนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเห็นไหมครับ เขาบอกว่า ซื้อบอททุกเดือนเนี่ยนะครับ 0.165 นะครับ อายุการใช้งาน 30 วัน ราคาเปิดใช้งานบอท 10 เหรียญนะครับ ก็คือตรงเนี้ยเราสามารถได้รับฟรีๆเลย 10 เหรียญนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ ให้เรามากดที่คำว่าชำระเงินตรงนี้ นะครับ กดที่ชำระเงินนะครับ กดไปเลย เห็นไหมครับ ทีนี้ เราก็จะได้บอทฟรีมา 1 ตัวแล้วนะครับ ก็คือ 10 เหรียญนั่นเองนะครับ หลังจากที่เรากดรับบอทฟรี 1 ตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเงินตรงนี้รายได้ตรงนี้เราจะยังไม่มีนะครับ เราจะต้องไปทำการเปิดใช้งานบอทนะครับ เพื่อที่จะให้บอทเนี่ยนะครับทำงานแทนเรานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดไปที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ แตะไปเลย จากนั้นนะครับ สังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับ จะมีบอกว่ารายการบอทของฉันนะครับ ให้แตะไปตรงนี้เลย1ครั้งนะครับ แตะไปเลย จากนั้น มันก็จะมีรายการบอทของเราขึ้นมา1รายการนะครับ ก็คือบอทหมายเลข0นะครับ บอทหมายเลข0เนี่ยคือบอทฟรีนะครับ ที่เรารับมาฟรีๆเมื่อสักครู่นี้นะครับ10เหรียญนะครับ330 บาทนะครับ ทีนี้ ให้เรานะครับมากดตรงนี้นะครับ เห็นคำว่า start ตรงสีเหลืองตรงนี้นะครับ กด start เพื่อที่จะเปิดใช้งานบอทตรงนี้นะครับ ให้บอททำงานแทนเรานะครับ ในการเทรดบิตคอยน์นะครับ ให้บอททำงานแทนเรานะครับ กดไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ มาดูรายละเอียดตรงนี้นิดนึงนะครับ บอทหมายเลข0นะครับกำลังซื้อขายอัจฉริยะนะครับ เห็นไหมครับ ระดับเงินต้น 10 เหรียญนะครับ ก็คือที่เรากดรับเมื่อสักครู่นี้นะครับ 10 เหรียญนะครับ ทีนี้หากว่าคุณผู้ชมนะครับท่านไหนนะครับที่อยากจะลงทุนนะครับ ซื้อบอทนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เพื่อ รับรายได้ที่มากกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ต้นคลิปนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าบอทของเว็บไซต์นี้นะครับ จะมีระดับ 1 ถึงระดับ 5 นะครับ ซึ่งเงินลงทุนจะแตกต่างกันนะครับ ลงทุนมากก็จะได้รับรายได้มากนะครับ ลงทุนน้อยก็จะได้รับรายได้ตามที่เราลงทุนไปนะครับ ทีนี้ การลงทุนซื้อบอทนะครับ เรานะครับจะต้องมีการผูกบัญชีนะครับ ธนาคารของประเทศไทยเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะทำการ เติมเงินเข้าไปในระบบนะครับ เพื่อทำการซื้อบอทนะครับ เดี๋ยวเรา ลองมาดูวิธีการผูกบัญชีนะครับ เพื่อที่จะทำการเติมเงินเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ทำการซื้อบอท นะครับ ทีนี้เรามาดูการผูกบัญชี ธนาคารของเรานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอ คำว่าบัญชีธนาคารของฉัน กระเป๋าเงินตรงนี้นะครับ ให้เราแตะไปตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นกดเพิ่มนะครับ กดเพิ่มนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ กดเพิ่ม มันก็จะขึ้นมาหน้าต่างนี้นะครับ ให้เรามาเลือก ที่ บัตรธนาคารนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดกำหนดนะครับ หลังจากที่เรากดบัตรธนาคารเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาเลือกกำหนดนะครับ ทีนี้เขาก็จะให้เราใส่ธนาคารนะครับ เราก็ใส่ธนาคารไปนะครับ ชื่อธนาคาร ไม่ใช่ ขอโทษทีครับ ชื่อและนามสกุลของคุณนะครับ ก็จะใส่เป็นชื่อของเรานะครับ ภาษาไทยนะครับ หมายเลขบัญชีนะครับ หลังจากใส่เรียบร้อยนะครับ ให้เรากดยืนยันด้านล่างนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมขออนุญาตเบลอไว้นิดนึงนะครับ กดยืนยันด้านล่างนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการผูกบัญชีเรียบร้อยนะครับ ก็กด back กลับไปเลยนะครับ กด back ตรงนี้นะครับ ง่ายๆนิดเดียวนะครับ หลังจากที่เราทำการผูกบัญชีเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะมาทำการลงทุน ให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะซื้อบอทนะครับ บอทหมายเลข1นะครับ ก็ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ราคาบอท2เหรียญนะครับ แล้วก็ ราคาเปิดใช้งานบอท30เหรียญนะครับ รวมกัน32เหรียญก็อยู่ที่ 1,056 บาทนะครับ ให้เรานะครับกดเติมเงินนะครับ เลื่อนลงมานะครับ แล้วมาที่เติมเงินตรงนี้นะครับ กดเติมเงินตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ จะอยู่ที่33 บาทนะครับ ของเว็บไซต์นี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับบอทตัวที่1นะครับ บอทหมายเลข1นะครับ ลงทุน32 เหรียญนะครับ ก็เป็นเงินไทยนะครับ 1,000 กับอีก 56 บาทนะครับ เห็นไหมครับ ระบบก็จะทำการแปลงนะครับ เป็นเหรียญดอลลาร์สหรัฐเรียบร้อยดูตรงนี้นะครับ 32 เหรียญนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนลงมานะครับ ก็ไปที่ โอนเงินธนาคารนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ มาเลือกติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดยืนยันการเติมเงินนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็น รายละเอียดของธนาคารที่จะ เป็นธนาคารรับเงินของเรานะครับ ในการเติมเงินเพื่อที่จะทำการซื้อบอทนะครับ เราก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับ คัดลอกลิงก์ตัวนี้ ก็คือหมายเลขบัญชีเนี่ยนะครับ เพื่อไปทำการโอนเงินนะครับ กดคัดลอกนะครับ หลังจากเราทำการโอนเงินเรียบร้อยนะครับ เราก็ เอาสลิปนะครับที่เราได้ทำการโอนเงินเนี่ยนะครับ มาแนบ นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ให้เรานะครับมาแตะที่รูปกล้องตรงนี้นะครับ แตะไปเลยนะครับ เขาก็จะ ขึ้นเมนูขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ ให้เราแตะไปที่คลังรูปภาพนะครับ ก็กดสลิปนะครับ ที่เราทำการโอนเมื่อสักครู่นะครับ กดเรียบร้อย กดเลือกนะครับ สลิปของเราก็จะถูกแนบเข้ามานะครับ ในเว็บไซต์นะครับ จากนั้น ก็มากดที่บันทึกและส่งนะครับ ใช้เวลาในการเติมเงินก็ประมาณ 5 นาทีนะครับ หลังจากที่เราทำการเติมเงินเข้าระบบนะครับ ยอดเงินก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับ32เหรียญหรือว่า 1,056 บาทนะครับ ทีนี้ผมจะทำการลงทุนโดยการซื้อบอทนะครับ หมายเลข1นะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ รูปบ้านด้านล่างตรงนี้นะครับ แตะไปเลยนะครับ ทีนี้ก็มาทำการเลือกรายการบอทตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกหมายเลข1นะครับ บอทหมายเลข1นะครับ ก็คือตัวนี้ ลงทุนนะครับ32เหรียญก็คือ ราคาบอท2เหรียญแล้วก็ราคาเปิดใช้งานบอท30เหรียญนะครับ ย้ำนะครับว่าเงินในส่วนราคาเปิดใช้งานบอทเนี่ยนะครับสามารถถอนได้ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็ในส่วน2เหรียญเนี่ยนะครับจะถูกหักไปนะครับ เพื่อทำการลงทุนนะครับ ทีนี้ผมก็จะกดซื้อบอทตรงนี้นะครับ กดซื้อบอท นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ นะ ว่ารายได้ต่อวันโดยประมาณนะครับก็คือ 0.495000 เหรียญสหรัฐนะครับ อายุการใช้งาน 30 วันนะครับ ราคาเปิดใช้งานบอท30 เหรียญนะครับ ทีนี้ก็ให้เรามากดตรงนี้ครับ ชำระเงิน 2 เหรียญเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะกดชำระเงินนะครับ ให้เราดูรายละเอียดตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่านดูนิดนึงนะครับ เพื่อทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็มากดชำระเงินตรงนี้ได้เลยนะครับชำระเงิน 2 เหรียญเห็นไหมครับ กดไปเลยนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาบอกว่าซื้อสำเร็จนะครับ ทีนี้ อย่างที่บอกนะครับ หลังจากที่เราทำการซื้อบอทเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องไปทำการ กด เปิดใช้งานบอทนะครับ ก็คือให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ กดมาที่รูปโปรไฟล์นะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ จะเจอคำว่ารายการบอทของฉันนะครับ ตรงนี้นะ รายการบอทของฉันนะครับ กดไปเลยนะครับ ทีนี้ ก็ จะสังเกตเห็นตรงที่เป็นแถบสีน้ำตาลตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า start นะครับ ให้เรากด start ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อ เปิดใช้งานบอทให้บอททำงานนะครับ กดเลย ก็จะบอกว่าเปิดใช้งานสำเร็จนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราทำการลงทุนเรียบร้อยนะครับ เราจะสามารถดูผลกำไรของเราได้ตรงไหนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กด back กลับไปนะครับ กด back กลับไป จะสังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับ รายได้สะสมของฉันเห็นไหมครับ 0.003960 นะครับ อันนี้เป็นการลงทุนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็มีผลกำไรแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะดูรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ว่าผลกำไรเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ มาเลือกบันทึกรายได้ตรงนี้นะครับ บันทึกรายได้ตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ มันก็จะโชว์นะครับ ผลกำไรนะครับ หรือว่ารายได้ของเรานะครับ ขึ้นมาให้เราดูนะครับ เนี่ยนะครับ ที่เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ คือกำไรนะครับ มีกำไรนะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดง นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นการขาดทุนนะครับ ตอนนี้เป็นสีเขียวนะครับ เพิ่งลงทุนไปเมื่อเวลา 14.16 นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเงิน บวกเข้ามานะครับ เนี่ยนะครับ 0.000184 อันนี้ 0.000187 นะครับเห็นไหมครับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ต้องการที่จะ หาเงินออนไลน์นะครับ แล้วก็ลงทุนในการเทรดบิตคอยน์นะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องทำการเทรดเองนะครับ เพียงแค่ลงทุนให้นะครับบอทหรือว่าเว็บไซต์ของ Orson AI นะครับ เป็นการเทรดให้นะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างที่ผม วางไว้ให้ด้านล่างนะครับ หรือว่า เพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับ มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ มันจะมีรูป หูฟังนะครับ สามารถกดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มเพื่อนนะครับ สอบถามในกลุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็นอกเหนือจากรายได้ที่เราจะได้รับจากการเปิดใช้งานบอทแล้วนะครับ เรายังสามารถ รับคอมมิชชั่นนะครับจากการแนะนำของเรานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาสมัครต่อจากเรานะครับ สังเกตดูตรงตารางนี้นะครับ ตารางที่มีสีแดงวงกลมไว้ตรงนี้นะครับ คอมมิชชั่นเนี่ยนะครับ เราจะได้ จากคนที่1นะครับที่มาสมัครกับเราเนี่ยนะครับ 12% นะครับ คนที่2 6% นะครับ คนที่3 3% นะครับ ก็รวมแล้วเนี่ยนะครับ 21% เลยนะครับ จากคอมมิชชั่นจากการ สมัครของเพื่อนๆเรานะครับ ยังไงนะครับคุณผู้ชมนะครับที่ อยากจะได้รายได้ตรงนี้นะครับ เป็นค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมนอกเหนือจาก ที่เราเปิดใช้งานบอทเองแล้วเนี่ยนะครับ เรายังสามารถรับรายได้ตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะมีรายได้ตรงนี้เพิ่มนะครับ ก็ลองไปแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้มาสมัครนะครับทำการเทรดเหมือนกันกับเราเนี่ยนะครับ ก็จะได้ มีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ